แม่นบ่
ครับพี่น้อง มื้อนี้
เนี่ย 26
สวัสดียามกลางคืน ช่วงนี้ประมาณ 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง สวัสดียามกลางคืน วันที่ 26 ตุลาคม 2568 มาต้ม เอ้ย มากินอ่อมหมู อ่อมหนูนะครับพี่น้อง หนูนาพุ่นน่ะ หากินยากเลยพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง หนูนาเลยพี่น้อง บ่แม่นหนูเลี้ยงเด้พุ่นน่ะ เบิ่งควันไอหวนๆ เลยพี่น้อง หอมคัก หากินยากพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ ลูกหลานก็ไปยิงมา
อันนี้ก็เอาเครื่องถ้วยนี่ไป เอาถ้วยนั่นไปกันบ่ล่ะ เอาใส่อยู่ติ บ่ คือบ่ใส่ถ้วยเดียว ไม่ใส่อีกติ เอาใส่
ยกอันนี้ไปก็ได้
ไปถ้วยเดียวก็พอแล้ว
เอาใส่ไป พอดี
เดี๋ยวกินบ่เบิดดอก
อันนี้เอาของไว้นี่ คันนั้นแล้วจังไปเติมอีกก็ได้ ไป
ค่ำคืนน่ะสิมืดจักแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้
เอาคั่วหนูรอบดึกเด้อบัดนี้เด้อ ครับ ครับ มาเด้อ ผู้ใดบ่นอนบ่หลับก็กินนำกันเด้อ ลงออกมาเด้อ ลงออกมากินนำกัน
คนงามชื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา สาบานได้มาพบคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา เธอสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ความเปล่งสีให้ความงดงาม ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ที่จากบ้านนามาหาน้อง หวังประคองความงามให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ที่อ้ายยากจน คนบ่มี อ้ายจะหาเงินทองไปขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายพอจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
เอาม่วนนำกันพี่น้องเด้อ
เอานักร้องพัก พัก พัก พอสิเที่ยงคืนแล้ว กินข้าวก่อนจั่งลำต่อเนาะพี่น้อง เออ เอาเพิ่มพลังจักหน่อยก่อน นักร้องร้องมาแต่เว็นพุ้นเนาะ มื้อนี้เพิ่นร้องกินอ่อมหนูพี่น้อง บัดนี้ โอ้ย อ่อมหนู อ่อมหนู หนูนาเลยพี่น้อง บ่แม่นหนูเลี้ยงเด้ ลูกหลานไปยิงมา หนูแบบของแท้เลยพี่น้อง มันขนาดเลย โอ้ย พุ้นน่ะ หอมก็หอมพี่น้อง ใส่ผักใส่ขมๆ จักหน่อย โอ้ย จะแม่นถือว่าโชคดีพี่น้อง มาบุญกฐินปีนี้ได้กินคั่วหนู ลูกหลานไปยิงมาให้ เฮ้ยสิเฮา เฮ้ยสิปิดเสียงจักหน่อยก่อนบ่
บ่ละ
ละนอกจากเมาแล้วก็เล่นตีไก่ดอกไฮโล เบิดโตกลับคืนมาด่าประจานเมียแลงเศร้า ละอดทนเอามานานแล้วบ่มีแววสิเห็นค่า กินน้ำตาจนอ่างท้อง แต่ความอ้ายเปลี่ยนนิสัยเด้น้อง ละเจ้ากะเปลี่ยนน้อบ่ได้นิสัยเก่าสันดานเดิม เติมแต่ความน้อผิดหวัง บ่สร้างสรรค์อันแนวใด ละทรัพย์สินเคยมีไว้เจ้าปันไป บ่ได้จง
ฟังหมอลำไปนำพี่น้อง
โอ้ย คนลงขุมโบกเบี้ยบ่เหลือไว้พอเม็ดงา มื้อนี้เด้อตัวของฉัน ขอประกาศต่อหน้าปู่กับย่าทั้งอาวอา ป้าและลุงก็คือกัน อย่าว่าฉันมันใจร้าย ละเอาคืนไปลูกชายเจ้า บอกว่าเศร้า เศร้า เศร้า บ่เอาแล้วแนวโคตรชั่ว โอ้ย ขอโทษเด้อคุณย่า ลูกนี่ด่าแต่ทางตัว บ่ได้ลั่วไปฮอดเหง้า ยังยอเจ้าไว้ที่สูงเด้น้อ ละอยู่กันไป คงบ่มีมื้อรุ่งนับมื้อเติมแต่ความจน อดสาทนมาหลายปี หากบ่อนดีบ่มีพอ ละมื้อนี้น้อทางข้อยตัดสินใจ สิคืน โอ้ย มื้อนี้แม่นจั่งใด จั่งใดก็ต้องปาหย่ากันให้เรียบร้อย อย่าคอยได้สิพบกันเด้น้อ ละลูกสองคนว่านั้นฉันสิลังเลเลี้ยว แม่คนเดียวเลี้ยงลูกทั้งหญิงชายคงบ่ตาย บ่มีเจ้า
อันนี้บ่แม่นหนูสุพรรณเด้ บ่แม่นหนูข้างทางเด้
ละถึงสิเหงาหัวใจบาง เพื่อบักหล้ากับอีนาง แม่พอแล้วสิทำจือ โอ้ย สิบ่ขอทนตีน สิบ่ขอคันทนมือ ของผู้ชายคันจังเจ้า โอ้ โอ้ โอ้ย แม่นทางน้อย ให้แล่นกายสายแดนเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย นั่นละนา นั่นละนา
มันดังย้อนชุดนี้เด้เนี่ย
มาพี่น้องกินคั่วหนูนำกัน คั่วหนูนาแบบ โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง ห่างหายไป 10 กว่าปีบ่ได้
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินแบบบ้านๆ เด้อเนี่ยเด้อ
มาแบบบ้านเฮาเลยพี่น้อง คั่วหนูใส่ผักไส่ขมลำๆ โอ้ย สุดยอด
พอดีเลย
หนูนามันๆ พี่น้อง
เพลงนี้ก็เสี่ยไหมแล้วก็ขอไว้คือกันเนาะครับเนาะ จัดให้เสี่ยไหมแล้วก่อนเนาะ
สวยกว่าเมียที่บ้าน สวยกว่าเมื่อวาน เจอที่ร้านข้าวแกง สวยไม่มีที่ติ สวยดังไม้พิง มองก็ยามแลง สวยจริงดอกไม้ ไม่เสริมเติมแต่งให้เราไม่แปลงร่มใบ สวยจริงๆ พกพา สวยน่าพกพา เลิศจริงลูกสาวไทย ผิวนี้เนียนไปหมด เห็นแล้วแทบอด อดใจไม่ไหว สวยจัง อยู่ห่างตั้งไกล ยังดูใช้ได้ บาดใจ บาดใจ ถ้าหากได้ดูใกล้ๆ จะสวยเพียงใด ดูสิ นี่ยืนห่างตั้งหลายวา แม่คุณยังดูโสภา แรกเห็นคิดว่าเหล่านางฟ้าจำแลง
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราขอเก็บภาพบรรยากาศเป็นที่เขาแรก
สวยกว่าเมียที่บ้าน สวยน่ารัก